ต้นนั้นน่ะ
ปลาอะไรวะ
ปลาหมกกินดิบตาย โอ้โห เห็นบอกเขาไปตีกบยางด้านล้างตรงนั้น อุ้ย
เอ้า
อุ้ยเฮีย
อุ้ย
อุ้ยใส
อุ้ย
มีไซส์ด้วย
โอ้โหแม่งดูดเลยอ่ะ
ผมจะตีไปอยู่แล้วเนี่ยเห็นนะเต้ยตีไปไงที่แรกผมจะตีไปอยู่
ไม่แล้วอย่างคือ
มันเอี้ยวแล้ว
เออจังหวะเรือไปข้างหน้าแล้วไง
เออเออเออมันไม่มี
รู้เลยจังหวะเนี้ยเรือมันไปแล้ว
มันไม่มีจังหวะวัดไง
เฮียเอ้ย
เออ มันเอี้ยว
เออ
ดูดโดนเบ็ดด้วยนะ
ไม่เคยกัดเลยนะ
แม่งดูดบุ๊บไปเลยอ่ะ
ซุ้มนี้ไม่เคยกัดเลยนะ นี่ครั้งแรกเลยเนี่ย ครั้งแรกเลยเนี่ยมีไซส์ด้วยเนี่ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ครั้งแรกที่กัดเลยเนี่ย
ได้แค่ตั้งคันไว้เฉยๆทำอะไรไม่ได้แล้ว
แค่ตีกันนะเคมาไม่เคยกัดเลยซุ้มเนี่ย
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยเนี่ย หาย
เหี้ย สะดุ้งไปแล้วมั้งอ่ะ
ส่วนมากมันจะมากัดโคนใต้ต้นมะพร้าวนี่
ใช่เหรอ ปลอบใจตัวเองเปล่า
โอ้โห
โอ้โหมีไซส์เลยอะ
มีไตด้วย
น่าจะตกใจไปแล้วล่ะออกขวาไปเลย
เออเออ
วิ่งว่าอุ้ยกระชากเลยอ่ะ
โอ้โห
ยังไม่ทันจะลากยังไม่ทันหมุนเลยนะ
เออ
มันเข้าตอนไหนวะ
เอาแล้ว
อุ้ยหลุด
รูด
โอ้ย โอ้โห
โอ้โหนึกว่าไม่เอา
อย่างเงี้ยกัดท้องรู้เลยอ่ะ
มันเสย
อืมมันเสย
เออมันเสย
โดนโดนนักเรียนเมื่อกี้มันวัดอ่ะ
เต็มเต็มหน้าเลยแหละ <laughs> ดีแว่นไม่แตกอ่ะ
เฮียเคลียร์สายไม่ดีตีฟู่ตีฟู่เลยเว้ยสายแม่งจม
มันเสย
เฮียเอ้ย
จำเหยื่อด้วยนะ ผมตีก็ไม่กัดด้วยนะ
ปั๊มตีด้วย
เออ
ล็อกสี่แล้ว
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมก็ตี ตีไปตรงนั้นต้องหลายทีนะ
เออ ไอเฮียไม่
จะลอยฟันอยู่ที่ท้อง
ไม่คิดว่าจะเอา
เนี่ย ถ้ามันเสยท้องมันจะไม่ค่อยโดน
รอยฟันอยู่ที่ท้อง
เออ
ไม่คิดว่าจะเอาไอหาดูดเฉยเลยเว้ย
มันเสยท้อง
สัตว์ป้าก็ไม่เอาล่ะดูไม่ได้
สองทีแล้วอะ
สองทีแล้วอ่ะ
อืม
เมื่อกี้ได้วัดหน่อยด้วย
อืม
ได้ปังแล้ว
แต่ไม่โดนเบ็ดนะเมื่อกี้
ไม่โดนหรอก
อืมไม่โดนไม่โดน
โดนท้อง
ไป ต่อต่อต่อ ไม่เคยกัดเลยนะครั้งแรกเลยเนี่ย
เหี้ย
เบ็ดอ่ะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเลยไปแล้วหันหัวกลับจะได้ตีง่ายหน่อย
อ๋อเขามากั้นอะไรตรงนี้ใหม่เลยนี่พี่
เออ
มาสั่งเบ็ด
เนี่ยวันนั้นดันนะเตย
แล้วนี่อาการทางโน้น
ดันนะเตยตรง
แถวโน้นอ่ะ
เลาะคลองหลอดเฉยเลยนะ
ทางโน้นอ่ะ
นะเตยตีไปไม่ได้มองเลยนะ
หันไปหันไปทำอะไรก็ไม่รู้
เออ
แม่งดันออกมา
บอกนะเตยตามมาตามมา
มันหันไปดูอะไรไม่รู้ทางโน้นอ่ะ
เออ
แม่งตามมา เราไม่ได้มองแล้ว
อุ้ย โอ้ยเอ้ยใหญ่โอ้ยเฮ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 ้ย
ใหญ่
กดกดคันไว้กดคันจมไว้กดคันจมไว้ โอ้โหเฮีย
อย่ากัดแน่นๆเลย
ทำไงวะเนี่ย
เก่งข้างหลังผม ข้างหลังผมได้ปะ
กัดแน่นๆเลยอะ
โอ้โหจะลากเข้าไปจะลากเข้าหลุดแล้วแน่เลยว่ะ
เหรอ
หลุด
โอ้โห เฮีย
พันกิ่งไผ่
เฮ้ยไม่แน่นะบางทีมันนิ่งอยู่เฉยนะ
เออเออเออลองดู
สัตว์กัดแน่นๆเลย
วัดติดด้วยพี่
วัดติดด้วยแม่งมันถ้ามันออกมาอีกสักนิดนึงนะมมีจังหวะงัดซะหน่อยอ่ะ
แล้วมันก็ยังกระชากอยู่ คุยถอยหลังก่อน
ผมวัดดีด้วยนะไอ้เหี้ย
เออ ใหญ่ด้วยโอ้โหกัดแน่นๆเลยอ่ะ คิดดูดิงัดไม่ออกอ่ะ อยู่ไหม
ไม่อยู่ รู้เลย
แล้วแล้วกรรไกรตัดกิ่งก็ <laughs> โยนทิ้งน้ำไปแล้วด้วย โอ้ยดวงอืม
มันสุดวิสัยวะพี่ เออ
มันกัดข้างนอกอีกสักนิดหนึ่งก็ไม่ได้เนอะหาแม่ง
หลุดแล้ว
อืม
ก็ผมรู้เลยว่าหลุด
หาเอ้ย
ใหญ่ด้วย
ใหญ่ดิโอ้โหอืม
เจ็ดโลอ่ะ
โอ้โหลังขนาดนั้น เบ็ดง้างเหรอ
หกเจ็ดโลอ่ะ
เบ็ดง้างอืม
รู้เลยอ่ะว่าใหญ่เลยอ่ะ
จับเลยพอหันหัวมาเข้าเหลี่ยมปุ๊บอืม
เพราะว่า เพราะเบรกเนี่ย สนิทแล้วมันดึงปึ๊กกึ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 ก
อืมอืม
คือเอาไม่อยู่อ่ะ
อืม
ครับอันนี้
หมดเลยนะเจหมดเลย
ฮะ ครับผม โอ้โห
โอ้โห เบ็ดง้างครับ
ใหญ่อ่ะรู้เลยว่าใหญ่
ใหญ่เสียดายครับ กัดแน่นๆเลยครับ
มันช่วยไม่ได้ครับแบบนี้
สุดวิสัยสุดวิสัยเต็มที่แล้ว อืม
ฮะ